โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทุกคนเล่นเกม Bunny Tail นะ เป็นเกมที่น่ากลัวมากเลยและเราแทบไม่เคยเล่นเลย มันเป็นเกมที่น่ากลัวมาก และเราจะลองไปเล่นนะ
ใช่ทุกคน
แต่เราจะเล่นกับเพื่อนเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราก็จะไปเล่นกับน้องเราเลย ทุกคนต้องระวังไว้เลยนะ ตอนจบเกมน่ากลัวมาก เราเคยเล่นมาแล้ว ก็จะมาสอนทุกคนเล่นกันนะทำไมเกมมันอัปเดตนานจัง
พี่เดียวนี่หนูเข้ามาแล้วไม่เอา
ก็ไอเดียช้า เกมไอเดียมันไม่เหมือนของพี่ โทษนะทุกคนเราต้องคุยกับน้องนิดหน่อย งั้นเราจะเข้าเกมของเราแทนแล้วกันนะ แต่เราจะไม่ได้เจอน้อง เข้ามาแล้วทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่เล่นยากที่สุดในโลกและที่เราเคยเล่น
อยู่คนละเกมเหรอ เกมหนูคิดว่าเกมนี้เล่นแปลกๆและ
ขอไม่พากภาษาอังกฤษนะคะ พูดไม่เป็น เล่นตามที่เขาทำคลิปกัน 555
มาเริ่ม
เริ่มเกมแล้ว เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ พี่ว่าพี่อยากช่วยน้องแว่นไอเดีย แว่นน้องแว่นหาย แว่นของน้องแว่น
นี่เก็บ
น่าสงสารน้องอ่ะ เดี๋ยวเราหาแว่นให้เขาก่อน คงไม่หลงป่าหรอกมั้ง
หนูช่วยน้อง
เฮ้ยหลง หลง หลงเป็นเรื่องแล้ว หลงทุกคน ไม่เจอแว่นน้อง
ช่วยหากระต่ายให้ที มันอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า
แล้วมันป่ามันไปทางไหน
แล้วทางตันอีกอะไรเนี่ย ทำไมเกมนี้เล่นแล้วชักจะแปลกๆแล้วดิ
เดี๋ยวหนูไม่เจอ กระต่ายมันอะ
มันอยู่ในป่ากระต่ายอะ
น้องแต่พี่หาไม่เจอ ช่วยหาให้ผมที น้องนะคะ ป่ามันอยู่ทางนั้น โอ๊ยมันตรงน้ำอะไรเล่า น้อง
นี่ไงแว่น
แว่น
แล้วฉันจะออกจากเขาวงกตนี้ไงเนี่ย คือที่ไปเขาเฮ้ย อะไรอ่ะ กลัว เฮ้ยทุกคนแนะนำอย่าเล่นเกมนี้เลย แล้วพี่จะออกไปจากยังไง
โอ้
ทางตันอีกเป็นเรื่องแล้ว
โอ้มีคน
เอา
มาแล้ว
ทำไงดีอะทางตัน ไม่เขาบอกว่าไอเดียต้องไปแปะภาพโปสเตอร์ นี้แล้วเราหลงเขาวงกตแล้วน่ะ มันเล่นยากอะ
ไม่เจอภาพพอตเตอร์
ก็ไปแปะภาพโปสเตอร์ดิเขาให้ภาพโปสเตอร์ไอเดียแล้ว
แปะแล้ว พี่เขาทำอะไรอยู่
ฉันคิดว่าเฮ้ยนี่ไงออกเขาวงกตแล้วอะช่วยน้อง ได้แว่นแล้วสุดท้ายก็ผ่านไปจากเขาวงกตสัตว์ประหลาดนี้สักที เฮ้ย เขาบอกให้ช่วยพาเขาลงไปแล้วบันไดอยู่ตรงไหนอะ
เขาบอกว่าอะไร
อ๋อนี่ไงบันได
น้องพี่ไม่ช่วยหรอกพี่ไปช่วยคนนั้นก่อน ถ้าได้ไม่ เอาไหน เร็วภาพพอตเตอร์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ย น้องตาย
ไอเดียช่วยน้องไม่ได้แล้วไอเดียไม่ได้ช่วยน้อง เพราะน้องตายก็ดีขึ้น น้องคนนี้แค่หลอดตัวเองหาย
เร็ว แล้วภาพพอตเตอร์อยู่ไหน
แครอทน้องจำได้ว่าจะอยู่ในป่านะ เห็นอยู่อะเมื่อกี้
เร็วภาพพอตเตอร์อันนี้อยู่ไหนอะ ไม่ใช่สองอันหรออ๋อ
เอา อุ้ยเอาไม่ต้องอายเถอะนะ ไม่น่ากลัวหรอก เนี่ย เกมนี้มันชักจะแปลกๆแล้วอะ ทำไมมันมีคนแปลกๆอยู่เป็นบางคน เฮ้ย น้องเป็นไรเปล่าเมื่อกี้
อ๋อ
น้อง
เห็นคน โอเคลูกค้ามาแล้ว
เราก็ให้น้องพากไปด้วยนะทุกคน เดี๋ยว คราวนี้เราจะช่วยน้องที่เขาน่าเศร้าจากการแปะโปสเตอร์แล้วกันนะเนี่ยน้องคนนี้น่ารักอ่ะ เรา จะ และดวงดาว เขาจะให้เราช่วยแปะภาพโปสเตอร์ทุกคน ฉันคิดว่าภารกิจนี้น่าจะไม่ยาก เดินยากแท้ มันยากอยู่ที่การเดินเนี่ย แล้วต้องแปะภาพโปสเตอร์ตรงไหนบ้างอะนี่ตรงนี้เลยแปะบ้านใครแปะหมดไม่สนว่าเป็นบ้านไหน เหมือนน้องคนนี้ซึมเอ้าแปะไม่ได้ ในนี้มีกล่อง แปะทุกบ้านเลยหรือเปล่าอ๋อใบอันนี้
ชักกระต่ายพี่เอา วางให้น้องได้แล้วอู้น้องหาเจอพี่หาเจอได้ไงล่ะ ว่าพี่หาเจอได้ไง
มันเป็นเกมที่เล่นยากที่สุดที่เราเคยเล่นแล้ว แปะหลังบ้านสีฟ้า หลังนี้
เขาทำอะไรอ่ะ พี่เดี๋ยวคนทำ
เขาดูมีพิรุธแปลกๆนะไอเดีย ฉันไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ มีอะไรหรือเปล่า แต่เขาไม่บอกชื่ออีก
ฉันไม่เชื่อ
อือหือช่วยน้องได้แล้ว แบบนี้แหละ เฮ้ยลูกค้ามาแล้วเหรอ เอาเดี๋ยว เนี่ยเหรอลูกค้า ทำไมลูกค้าคนนี้มัน ดูมีพิรุธ ทำไมมันดูมีพิรุธ ทำไม มันดูมีพิรุธแปลกๆและไอเนี่ย
เดี๋ยวหนู
น้องคนนี้น่าจะทำคุณปลูกผักไม่ได้ก็คุณไม่รดน้ำมันนะ นี่ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาก่อนดูดิว่าเราช่วยใครไปแล้วบ้างอะนะยังไม่ได้ช่วยใครเลยฮะ
ว่าฉันหาย
แต่แว่นน้องอาหารในเขาวงกตยากนะไอเดีย นี่ไงฝักบัวรดน้ำทุกคน
พี่เดวแต่หนูกลัวงานแว่นน้ำอ่ะ หนูกลัวแว่นน้ำอ่ะ หนูกลัวสัตว์ประหลาดพี่เดวเจอแว่นในน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเราได้ของมาแล้วก็จะเอาบัวรดน้ำให้น้อง
พี่เดว กลัวว่าพีน้ำอ่ะพี่เดวเห็น
ช่วยน้องบ้านป่วยให้ได้ก่อนเถอะ อย่าเพิ่งช่วย ถ้าอยากช่วยน้องบ้านป่วยเราต้องทำภารกิจทั้งหมดก่อนเดี๋ยวพี่ดูดิไอเดียช่วยใครแล้วบ้าง ไอเดียเพิ่งช่วยไปแค่2 คน อ๋อ น้องดีใจแล้วแปลงผักแสนสวย น่าอร่อยมาก น้องคนนี้ให้เราช่วยหาแครอททั้ง5อันอยู่ เนี่ยเจอแล้วเห็นไหม ทุกคนคิดว่ามันจะเล่นยากไหมเกมนั้นมันเล่นยากมาก
คือเขา บ้านนี้หนูไปช่วยบ้านป่วย
ยังไม่ได้ช่วยน้องคนนั้นเลยอะที่ทำตุ๊กตาหาย
หนูช่วยมาแล้ว อันนี้วันนี้หนูกลัวมากเลย
เก็บครบ5อันแล้วทุกคน แล้วก็จะนำไปให้น้องเขา
นี่เว่นเขา
เปล่า ไอเดียยังไม่ช่วยเขา
บ้านป่วย
ไอเดียต้องช่วยเขาให้หมดทุกภารกิจ พี่อย่างเช่นพี่ช่วยน้องคนเนี้ย น่ากิน มาใส่อะไรบ้างอะ
นี่น้องแว่นเหรอ นี่น้องแว่น
เปล่า
น้องอะไรอะ
อุ้ยเดี๋ยว นายทำไมนายมีพิรุธจังกดกระโดด
เดี๋ยวน้องม่วงอยู่ไหนอะ
คราวนี้ไปช่วยน้องที่ทำกระต่ายหายดีกว่า
น้องม่วงน้องม่วงน้องม่วง น้องม่วง
โอเคเข้าใจแล้ว น้องทำอะไรหายคะ รู้แล้วค่ะ รู้แล้ว รู้แล้ว เราก็จะปีนต้นไม้ขึ้นไปหา ไม่มี
ว่าฉันทำอะไร
เมื่อกี้เห็นแวบๆอะ
ฉันไม่ได้ฆ่าใครสักเลย
นี่อะไรอะ กระต่ายน้องเหรอ เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาหายไปแล้ว อะไรอะทุกคน
มันเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
ไม่รู้
เดี๋ยว เราว่าเราทำภารกิจน้องก่อนดีกว่า
ไม่รู้ออกเกม
แต่ดูเรื่องช่วยใครไปแล้วบ้าง มีอยู่แค่2คน มันดูมีพิรุธแปลกๆแฮะ ไปหาน้องตัวแดงก่อนว่าน้องทำอะไรผิดไป ทำไมเมืองนี้มีแต่คนร้องไห้กันหมดเลยอะ แล้วคือเราต้องช่วยหมดเลยอะ
ตอนจบพี่ดูน่ากลัว
แฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เราก็จะกระโดดไปกระโดดมานะคะ เล่นเป็นเกมที่เล่นยากที่สุดที่เราเคยเล่นแล้ว ทั้งน่ากลัว เอากดปุ่มไม่ได้ กดปุ่มไม่ได้ ทำไมอ่ะ อุ๊ย ตก ติดอ่ะ โอ้ย จนกว่าจะออกได้ เหลืออยู่แค่น้องบ้านป่วยแล้วก็น้องคนนี้ แต่เราแปะภารกิจให้น้องไม่ได้ บอกน้องเรายังทำภารกิจน้องไม่เสร็จหรอก เอ้า ทำไมน้องดีใจแล้ววะ อะไรวะ ช่วยน้องคนนี้ก็ช่วยแล้วเหลือแค่น้อง ฮะ น้องคนนี้คือดูเศร้ามากแต่ทำไมจากการที่น้องพูดน้องดู ยิ้มสดใส ดูเหมือนน้องไม่โดนอะไรแกล้งมาเลย ต้องหาเค้กแครอทให้ด้วยเหรอ แล้วเค้กแครอทน้องเอาจากตรงไหน เราว่าเราน่าจะเอาเค้กแครอทให้น้องได้แล้วแหละ และประเด็นคือบ้านน้องป่วยได้ไง โอเค ยูทำได้ แล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยเกมเนี้ย ตอนนั้นที่เราเห็นน้องคนนั้นร้องไห้ เพราะว่าน้องทำภารกิจไม่สำเร็จอะ เราได้สังเกตทุกคนได้สังเกตไหม มีซากศพมา
พี่เดวมาเล่นเกมนี้กับหนูได้ไหม
เอาน้อง
พี่เดวมาเล่นเกมนี้กับหนูได้ไหม
น้องเป็นไรอ่ะ
พี่เดว
เขาบอกว่าเกมนี้มันเป็น อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว พลา เอ้า ทำไมคุณพลาว่าเงี้ย พลาเดี๋ยวเราว่าเราทำภารกิจของคุณพลาก่อนดีกว่าเนาะ ทุกคนเรากลัวคือแบบตอนจบของเกมเราเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งน่ากลัวมาก ต้องไปหาบอลลูนในป่า อ่ะ ถามทางโครงการแป๊บ โอเค เราทำภารกิจสำเร็จ เดี๋ยว แบบนี้แหละสะใจคนเล่นหน่อย เดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกคุ้นๆแฮะ
กินคนละนิดเองเหรอกินนมมาหรือยัง
อ้าว พวกเราวางแผนกันไปแล้ว มันไม่มีทางรอดออกไปได้ เริ่มกลัวแล้วอ่ะทุกคนไม่กล้าเล่นเลย ถ้าเรากดต่อไปแล้วเราจะต้องไปแบบ ไปหาบอลลูนอ่ะ มันเป็นคงเป็นอะไรที่แบบโอ้ใจจะอกจะตาย คงจะต้องทำอะไรที่ ใจอกใจหายแล้วอ่ะตอนเนี้ย โอ้ไม่กล้าเล่นแล้วอะทุกคน ใครอยากให้เราเล่นก็พูดว่าพร้อมแล้วนะ เราจะให้เวลาทุกคน5วิ3 2 1พูดเลย1 2 3 4 5โอเคตอนนี้เราจะกดปุ่มแล้วนะ เพราะว่าเราอะยังไงก็ต้องชนะเกมนี้ได้เพื่อที่จะสอนทุกคนเล่น อ่ะพร้อมนะ เฮ้ยมันเป็นภาษาแปลกไปอ่ะเดี๋ยวอะไรอันนี้อะไรเฮ้ยทำไมอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอล
เด็กทุกคนทำไมถึงตายกันหมด แล้วเวลาคือมีจำกัด เราต้องรีบไป
น่ารักนี่น่ารักแต่ว่ามันไม่น่ารักแล้ว
อุ้ยไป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  เกือบตายทุกคน โอเคเราขึ้นบอลลูนได้แล้ว ทำไมเกมนี้มันประสาทหลอนๆยังไงไม่รู้ว่าพอไปเล่นอ่ะ อ้าวอะไรเนี่ย
บอกว่าอะไร
ไม่รู้
มันเยอะเกินไป
อุ้ยทำไมจนกว่าจะชนะได้อะเราเล่นหลายรอบแล้วนะ บอกตามตรงเลยก็เลยจะมาสอนทุกคนเล่น ต้องระวังไว้ด้วยนะตอนเวลาไปหาแว่นให้น้องคนเมื่อกี้ ตอนแรกอะ เมื่อต้นเรื่องอะ อะไรอะ What the อ่านไม่ทัน เมืองนี้มันชักจะแปลกๆแล้วอะ แล้วทำไมภาพมันขาวเนี่ย งั้นเราก็ดูภาพเรารอแล้วกัน เดี๋ยวแล้วมันเล่น อ๋อ ไม่มีต่อแล้วทุกคน เราชนะเกมแล้ว ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะทุกคน คราวหน้าใครอยากดูต่อ คลิป อื่นๆ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาตอบว่า
แล้วก็กดไลค์มาให้ด้วย
ใช่ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะ เดือนนี้คิดว่าจะลงของอยู่ แต่ก็ยังลงไม่เป็นเพราะอายุยังน้อยอยู่ คราวหน้าก็ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคราวหน้าจะต่อวาดรูปเร็วนะ
อุ้ยสปอร์ตด้วย